รูปแบบของการปรุงกาแฟของ หนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา นะครับนอกจาก เรียกว่าเซ็ต ของ รถจักรยานซาเล้งนี่ก็ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบแล้ว ดูรูปแบบของการ คั้นเอาน้ำกาแฟ ต้องออกแรงนะ ต้องออกแรงต้องออกแรงนี่เลย ผมปั่นผ่านเมื่อสักครู่ หอมกลุ่นกาแฟสด เตะจมูกเลย ไม่ต้อง มาใช้บริการซะหน่อย นะครับจะถึงบ้านอยู่แล้วเมื่อสักครู่ <laughs> ร่มรื่นด้วยนะครับ ใต้ต้นสัก ปากทางเข้า หมู่บ้านระดาเฮาใกล้ทางรถไฟนี่เอง หอมเลยตอนนี้อยู่ใต้ลมเลยหอมกลิ่นกาแฟเลย สุดยอดสุดยอด